บางคนก็บอกว่าผู้บริหารเนี่ยเผด็จการ คิดเองเออเอง ตามใจเจ้าของ เอาแต่เจ้าของ เอาแต่ใจเจ้าของ อยากสิเฮ็ดอิหยังกะคิดว่าเจ้าของคักพุ้นเด้ บางคนก็บอกว่าคิดว่าเจ้าของคัก เจ้าของเก่ง ก็เลยตัดสินใจแบบนี้ สำหรับคลิปนี้พี่น้องคะ สาวไอก็อยากจะมาพูดคุยกับ FC แฟนคลับแฟนหมอลำ โดยเฉพาะ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ หลายๆ คนก็ติดตามนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาโดนแล้ว ตั้งแต่ยังบ่มีน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์ หลายๆ คนก็เข้ามาติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตั้งแต่นะคะ มีน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามา ก็นะคะ ด้วยความรักความเอ็นดูอีหล่าเนาะ เจ้าหญิงแห่งวงการหมอลำนะคะ ซึ่งนะคะ หลายๆ คนบอกเลยว่าหลงรักเด็กคนนี้นะคะ โดนน้องอุ๋งอิ๋งตกเข้าด้อมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพราะน้องอุ๋งอิ๋ง ซึ่งบางคนก็เพิ่งมาติดตาม บางคนก็ติดตามมานานแล้ว หลายๆ คนจะทราบกันดีเนาะพี่น้องค่ะว่าตอนนี้นะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย เกิดประเด็นดราม่าอะไรอยู่ ก่อนหน้านี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นดราม่าที่แบบว่าเกิดการถกเถียงกันนะคะพี่น้องคะ ถกเถียงกันเองระหว่างแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ได้แบ่งกันเป็นสองพรรคสองฝักสองฝ่ายเนาะ บางคนก็บางว่าเข้าใจนะคะ ทางด้านผู้บริหารที่เพิ่นตัดสินใจแบบนี้ เพิ่นคิดเอาไว้แบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ หลายๆ คนเนี่ยเข้าใจว่าบอสโจนะคะ ที่เพิ่นตัดสินใจทำแบบนี้นะคะ แก้ไขปัญหาแบบนี้นะคะ เพิ่นเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ผู้บริหารคือสิคิดมาดีแล้ว แต่ก็มีบางคนที่ไม่เข้าใจ บางคนก็บอกว่าผู้บริหารเนี่ยเผด็จการ คิดเองเออเอง ตามใจเจ้าของ เอาแต่เจ้าของ เอาแต่ใจเจ้าของ อยากสิเฮ็ดอิหยังกะคิดว่าเจ้าของคักพุ้นเด้ บางคนก็บอกว่าคิดว่าเจ้าของคัก เจ้าของเก่ง ก็เลยตัดสินใจแบบนี้ บางคนก็บอกว่าทำแบบเนี้ยนะ ไม่รักลูกสาวเหรอ เอาแต่เจ้าของ เอาแต่ผลประโยชน์ตัวเอง ไม่รักลูกสาว ไม่ห่วงลูกสาวบ้างเหรอ ไม่คิดว่าผลกระทบจะเกิดกับน้อง เกิดกับอุ๋งอิ๋งบ้างเหรอ คือนะคะพี่น้องขา ก็เกิดประเด็นแบบนี้ละขึ้นมา บางคนก็ชอบไปฟังเล่านิทานสโนไวท์อะไรประมาณนี้ก็มีพี่น้องคะ สาวไอเองด้วยนามสกุลของสาวไอและช่องของสาวไอ JO1 เนาะพี่น้องคะ สาวไอเองก็ได้ตามข่าวประเด็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงและคณะหมอลำหลายๆ วงเนาะ ก็ติดตามข่าววงการหมอลองหมอลำมาสักพักหนึ่ง ซึ่งการตามข่าวของสาวไอก็ไม่ได้ว่าจะเข้าข้างทางด้านผู้บริหารอย่างบอสโจ ยมนินทร์เต็มร้อยเลย ไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดหรือใครคนใดคนหนึ่ง เราก็มีการวิเคราะห์แยกแยะพี่น้องขากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกครั้งที่มีประเด็นอะไรเกิดขึ้น คำพูดของผู้บริหาร การกระทำของผู้บริหาร เราก็มีการคิดวิเคราะห์ ซึ่งคำพูดหนึ่งที่ได้ยินบ่อยมากแล้วก็คอมเมนต์บ่อยมากเลยบอกว่าผู้บริหารอย่างบอสโจ ยมนินทร์นะคะบ่ฮักลูกสาว ไม่รักลูกสาวอย่างน้องอุ๋งอิ๋งจริง และมีลูกสาวแค่ผลประโยชน์เท่านั้น ซึ่งสาวไอก็เก็บคำนี้มาคิดวิเคราะห์แยกแยะค่ะ แล้วคิดทบทวนไปมาพี่น้องขา มีใครเคยนะคะ ชมเทปบันทึกภาพรายการคุยแซบโชว์บ้าง ล่าสุดนะคะ รายการล่าสุดเลยนะคะ คุยแซบโชว์ล่าสุด ซึ่งสาวไอจำไม่ได้เนาะว่าวันไหน แต่น่าจะเดือนที่แล้วนี่ไหม ไม่นานมานี้นี่เองนะคะ สำหรับรายการคุยแซบโชว์ที่ผู้บริหารบอสโจโยมนินทร์และลูกสาวอย่างน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพงได้ไปออกรายการหนึ่งนี่รายการนี้ ซึ่งคำพูดหนึ่งของบอสโจโยมนินทร์นะคะ ทำให้สาวไอคิดได้ว่าเนาะ วันนั้นนะคะ เพิ่นบอกว่าอยากให้น้องอุ๋งอิ๋งเป็นศิลปินเดี่ยว ไม่ต้องมาขึ้นเวทีกับพ่อแล้ว หรือว่าหนูอยากจะมาขึ้นเวทีกับพ่อวันไหนเมื่อไหร่ก็ได้ แต่อยากให้หนูออกมาเดินเป็นศิลปินเดี่ยว ไม่ต้องไปขึ้นเวทีกับพ่อทุกๆวัน เพราะการขึ้นเวทีทุกๆวันมันเหนื่อย อยากให้ลูกสาวได้พัก เข้าใจแบบ คือพอเราฟังแล้วมันเหมือนพ่อที่เป็นห่วงลูกจริงๆนะพี่น้องขา ไม่ได้คิดว่าลูกสาวคนนี้นำลูกสาวคนนี้มาเป็นเครื่องมือหากินแต่อย่างใด ถ้าสมมติว่าบอสโจโยมนินทร์นะคะ คิดกับน้องอุ๋งอิ๋ง อยากจะใช้น้องอุ๋งอิ๋งเป็นเครื่องมือหากิน คงไม่พูดคำนี้ขึ้นมาหรอก คงไม่บอกน้องอุ๋งอิ๋งว่า อยากให้น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เป็นศิลปินเดี่ยว เพราะการเป็นศิลปินเดี่ยวเนี่ยมันจะเหนื่อยน้อยลงกว่าไปขึ้นเวทีกับพ่อทุกวัน เพราะการขึ้นเวทีเนี่ยมันต้องขึ้นรถและเดินสายทุกวันนะคะ นอนในรถแบบเนี้ย กลัวลูกสาวเหนื่อย ไหนงานน้องจะเยอะ ไม่ว่าจะเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ดัง งานอีเวนต์ รายการทีวีดังๆ จั่งซี้ พ่อลาวก็เห็นใจแล้วก็เข้าใจลูกสาว อยากให้ลูกสาวออกมาเป็นศิลปินเดี่ยวจะได้เหนื่อยน้อยลง คือแบบเอาความเป็นพ่อจริงๆนะพี่น้องขา ไปใส่ใจลูกสาว กลัวลูกสาวเหนื่อย ไม่อยากให้ลูกสาวเหนื่อย คือคงเห็นแล้วล่ะว่าการทำงานของน้องอุ๋งอิ๋งทุกวันนะคะ น้องคงจะเหนื่อยและน้องก็อายุเท่านี้เอง อายุเพียงแค่ 10 กว่าปีเนาะ ซึ่งยังเด็กอยู่ เพิ่นก็เข้าใจโตลูกสาวเพิ่น คือแบบ อย่างที่ว่านะคะพี่น้องขา หลายๆคนที่ตั้งคำถามและคิดว่าบอสโจโยมนินทร์ไม่รักลูกสาว คำนี้คือบอกว่าปัดตกไปเลย ไม่รักลูกสาวเนี่ยไม่จริง ไปย้อนฟังดูได้นะคะ เรื่องนี้สาวไอไม่ได้ปรุงแต่งขึ้นเองเนาะ ซึ่งนะคะ รายการคุยแซบโชว์เราสามารถดูในช่อง YT ก็ได้เนาะ เพิ่นได้ลงเป็นเทปบันทึกภาพไว้แล้ว สำหรับคลิปนี้ไปดูกันได้เลยค่ะ คำพูดนี้ของบอสโจโยมนินทร์ได้พูดเอาไว้จริงๆก่อนจะเกิดประเด็นดราม่าเหล่านี้ซะด้วยซ้ำ เพิ่นวางแผน แล้วก็วางแผน เกี่ยวกับลูกสาวเอาไว้ คือวางอนาคตให้กับลูกสาวไว้นะพี่น้องขา เขามองอนาคตลูกสาวแบบยาวๆ น่ะ เขาฮักลูกสาวเขาอีหลี เป็นห่วงลูกสาวเขาอีหลี เขาไม่ได้คิดว่าจะใช้น้องอุ๋งอิ๋งเป็นเครื่องมือหากินตลอดไป นี่แหละค่ะ คือความรู้สึกของผู้บริหาร หรือว่าความรู้สึกของคนเป็นพ่อ ถ้าสมมุติว่าอย่างที่ว่าค่ะ ถ้าลาวต้องการหากินกับลูกสาว หากินกับน้องอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งไปเลยจ้า เดินทางทุกวันเลยจ้า ไปขึ้นคอนเสิร์ตทุกวันเลยจ้า ออกงานทุกวันเลยจ้า แต่นี่วางแผนไว้ให้น้องรับงานน้อยลงนะคะ แต่อยากให้น้องได้มีการพักผ่อนมากขึ้น เพราะกลัวน้องเหนื่อย ซึ่งอันเนี้ยนะคะ ตอบได้เลยนะว่า หนึ่ง ไม่ได้นะคะ ใช้น้องอุ๋งอิ๋งเป็นเครื่องมือหากิน สอง บอสโจ ยมนินทร์รักและหวังดีกับลูกสาวอย่างน้องอุ๋งอิ๋งโดยเสมอมาค่ะพี่น้องขา เราเชื่อแล้วก็เคารพในการตัดสินใจของผู้บริหารอย่างบอสโจ ยมนินทร์ อย่างที่สาวไอเว้านั่นแหละค่ะพี่น้องขา สาวไอไม่ได้เข้าข้างใครหรือฝ่ายใด แต่สาวไอคิดวิเคราะห์แยกแยะอย่างที่ว่าค่ะ ด้วยเหตุการณ์ที่ผ่านมาทุกครั้งเลย คำพูดของบอสโจ ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องค่ะ มันต้องหาเหตุและผลมาชนเนาะ คือนะคะ จะให้ทำตามใจคนทุกคนมันก็เป็นไปไม่ได้ มันมีคนรักคนเกลียดคนชอบอยู่แล้ว แต่เราต้องทำตามหลักการ ซึ่งนะคะ ผู้บริหารเขาก็ต้องทำตามหลักการของผู้บริหาร ที่มันจะมีประโยชน์ต่อองค์กรมากที่สุด สิ่งที่เขาได้ตัดสินใจและได้ทำลงไป เราก็ต้องเคารพการตัดสินใจผู้บริหารด้วย ซึ่งอยากให้หลายๆ คนนะคะ ที่ชอบฟังนิทานเนาะ ลองไปฟังคลิปนี้นะคะ ของผู้บริหารอย่างบอสโจ ยมนินทร์นะ สำหรับรายการคุยแซ่บโชว์กับรายการตี 10 เดย์ ซึ่งพ่อลูกสองคนนะ ก็ได้ไปออกรายการนี้ทั้งคู่นะคะ แล้วก็ได้พูดถึงเรื่องราวการวางชีวิตวางแผนลูกสาวไว้ยังไงบ้างในอนาคตเนาะ เราจะเห็นเลยค่ะว่าตั้งแต่วันแรกนะคะ พ่อคนนี้คิดยังไงกับลูกคนนี้ วางแผนลูกคนนี้ไว้ยังไง และรักลูกคนนี้ หวังดีต่อลูกคนนี้เสมอมาแบบไหน เราจะเข้าใจบอสโจ ยมนินทร์ และก็ผู้บริหารกันเลยทีเดียว สำหรับคลิปคุยแซ่บโชว์และคลิปนะคะ ตี 10 เดย์ พี่น้องไปฟังกันเบิ่งเด้อ พี่น้องลองไปฟังกันเบิ่งดูเด้อค่ะ ลองเปลี่ยนจากการฟังนิทานมาลองฟังรายการคุยแซ่บโชว์บ้าง เผื่อเราเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนความคิดเนาะพี่น้องขา จะได้เห็นมุมหลายๆ อย่างนะคะ ของผู้บริหารอย่างบอสโจ ยมนินทร์เนาะ อ่ะ สาวไอก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ